เดี๋ยวมาดูกันที่โครงการคนละครึ่งกันบ้างค่ะ
ค่ะ
คนละครึ่ง พลัส เปิดให้ร้านค้าผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ค่ะ เริ่มใช้ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ โครงการคนละครึ่ง พลัส ยังคงได้รับการตอบรับอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะคะ จากประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อยทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชน ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนอย่างทั่วถึง โดยได้เริ่มให้ประชาชนใช้สิทธิ์แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งจะเปิดให้ร้านค้าบนแพลตฟอร์ม Food Delivery ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอีกด้วย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะวันนี้นะคะ วันที่ สาม พฤศจิกายน โครงการคนละครึ่ง พลัส เปิดให้ร้านค้าประเภทกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการแล้ว ผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ โดยร้านค้าเลือก Food Delivery ได้ หนึ่ง แพลตฟอร์มค่ะ ส่วนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ เริ่มใช้สิทธิ์โครงการสำหรับร้านค้าที่ทำการสมัคร Food Delivery แพลตฟอร์มสำเร็จ สามารถรับออเดอร์ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และประชาชนสามารถสั่งซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดโครงการร้านค้าเนี่ยสามารถรับออเดอร์ของโครงการได้ถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั่นเองค่ะ
อืมคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะแน่นอนค่ะสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะก็จะต้องเป็นประเภทกิจการร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะโดยสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ Food Delivery ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินโดยคุณสามารถจะเลือกผูกกับ Food Delivery แพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ย้ำว่าได้แค่หนึ่งแพลตฟอร์มเท่านั้นนะคะ
อืม
เมื่อผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทราบผลการสมัครในวันถัดไปแล้วก็ร้านค้าก็ต้องยอมรับข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส และโครงการ Food Delivery และร้านค้าเองค่ะอย่างที่บอกนะว่าจะสามารถรับออเดอร์ได้นะคะตั้งแต่ เจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ค่ะ แล้วมาดูวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับ Food Delivery กันค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปซื้อที่ร้านค้าเราก็สแกนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้พอมันเป็นแอป Food Delivery ก็คือบางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนการสั่งซื้ออาหารนะคะ เริ่มต้นรายการสั่งซื้อผ่านแอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็ดำเนินการต่อบนแพลตฟอร์ม Food Delivery เข้าสู่เมนู Food Delivery ในแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์ Food Delivery จากหน้าแรกของแอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็เข้าสู่หน้าโครงการคนละครึ่ง plus แล้วก็เลือกแบนเนอร์ Food Delivery เลือกแพลตฟอร์ม Food Delivery ที่ต้องการใช้บริการค่ะ แอปเป๋าตังก็จะนำเข้าสู่แพลตฟอร์ม Food Delivery ที่เลือกค่ะ หลังจากนั้นก็ดำเนินการค้นหาร้านค้าและเลือกรายการอาหารตามปกติได้เลย สั่งอาหารและก็รอรับการแจ้งเตือนเพื่อชำระค่าจัดส่ง เมื่อชำระค่าจัดส่งเสร็จแล้ว ดำเนินการชำระค่าบริการจัดส่งอาหารผ่านช่องทางของ Food Delivery บนแพลตฟอร์ม เมื่อชำระค่าจัดส่งสำเร็จระบบก็จะส่งข้อความมาว่าเพื่อให้เราสามารถชำระค่าอาหารบนผ่านแอปเป๋าตังได้ค่ะ
อืม อืมขั้นตอนน่าจะไม่ยากคล้ายๆเดิมที่ที่เราเคยทำกันนะคะยังไงคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดตามรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
อืม
plus ค่ะกับการผูกแพลตฟอร์ม Delivery นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ค่ะวันนี้วันแรกนะที่เปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้
อืม ค่ะ
หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาอ่ะนะคะ
ค่ะ